บอกเลยคอนเมื่อคืนนี้น่ารักมากทุกคน อันนี้มันแก้ช่วงที่เขาแบบ เป่าเค้กเป่าอะไรกันนะ คือเมื่อคืนนี้บอกเลยตี 2จ้า <laughs> คอนเสิร์ต ทุกคนไปย้อนดูได้ มันยังมีอยู่ค่ะ ไปย้อนดูเต็มๆได้เลย แต่ว่าบอกเลยว่ามันน่ารักมากบุ๋มเอาแต่ช็อตที่น่ารักน่ารักมา ก็คือที่เอามาให้ดูก็คือหมดแล้วล่ะ <laughs> ที่มาเล่าให้ฟังพูดให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากแล้วไปแบบงอแงได้น่ารักมาก ลูกน่ารักออกแล้วบุชอบอะไรชอบ feel ตอนที่คนโก้แอบดึงเงินพวงมาลัยไปอะเนียนเนี่ยเนียนเนี่ย แต่ใดๆแล้วก็ ชอบอีกอันหนึ่งคือตอนที่ดึงแขนปายมานั่งถ่ายรูปอะทุกคน feel อบอุ่นมาก อบอุ่นมากแล้วนะคนโก้น่ารัก ซื้อบัตรคอนเสิร์ตของซอยตันแจก PFC ด้วย น่ารักมากอุดหนุนน้อง สนับสนุนน้อง น่ารักอะ รักเขา
ลงไปทีก็ลิฟต์คืน
ไม่ต้องพูด อ้าว
ใช่ล่ะ เอาอีหลีได้ดิเอาอีหลีได้ดิ
จะเอาหน่อย
กูให้เขาแล้ว
เอา เสียเนี่ย
ปอที่แรกกะที่กูเอามาให้ซูนั่นแหละ ปัที่นี่
นี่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  นี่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  เขาคืออะไรวะ สี่คนเหมือนได้นี่
ไม่
ไม่
ถ้าผมเป็นพี่ในกลุ่มเนี่ยผมจะเสียสละให้น้อง
เฮ้ย โจโว้ดีว่ะ เอา
ขอบคุณครับเสีย
ไอ้ อัน
จะไป
ไปคืน
มึงได้สามอัน
ไปคืนเงินเหรอ
ไม่อันนี้เอาจริงทำไมซอยที่แรกตั้งเอามาให้ซอยตันแหละแต่ทีนี้ทำไมซอยตันถึงไม่ได้ซอยตันก็ ยังถือว่า ยังมีกระแสมีงานกว่า บางท่านบางคน
ครับ
เอาไงพวกมึงรวยแล้ว รถก็มีขับ นี่เขาใช้ให้แม่หมดแล้ว เอานี่ของพี่อินของพี่อินเอ้ยกูขอบคุณมึงนะไป
เอ้าเฮ้ยโอ้โห กำขี่ดีก็กำตดขอบคุณครับ
นั่นแหละ เราถือว่า ให้พี่ๆน้องๆเขาได้สร้างงานเพราะน้องๆก็กำลังสร้างงานเหมือนกัน
ครับ
แต่น้องๆก็มีอยู่ ถือว่ามี
อันนี้ช่อเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
คนละ 3,000
5,000 พร้อมลายเซ็นฮะ
เอา โอเคครับก็ขอให้ทุกๆคนในบ้านสิงห์ ตั้งใจสร้างงานกันต่อไปเพื่อให้พี่ๆ FC ได้ รับชมผลงานนะครับสู้ๆนะครับทุกคนครับขอบคุณพี่สิงห์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปรวมมา กูจะบอกมานี่กูจะบอก มึงอ่ะ บางครั้งอ่ะมึงดูหน้าพี่ FC หน่อยเวลาจะเดินออกมาแล้วตัวเองรู้ไหมว่าตัวเองมึงไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมแล้วบางครั้งอ่ะไม่ได้ทำอะไรแล้วทำไมมึงต้องจะได้กับเขาด้วย
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
เอามาถ่ายรูปกันมาครับมาพี่มา
มาโอเคครับผม
อะไรล่ะ
ถ่ายรูปครับ
ขออนุญาตทีมงานศิลปินถ่ายรูปนะฮะ
สวัสดีละ
เอาโอเค
เอาหันหน้าหันหน้า
ชิดๆเข้ามานะฮะชิดๆเข้ามานะฮะ ชิดๆเข้ามาฮะชิดๆเข้ามานะฮะ ชิดๆเข้ามานะฮะ
ขอไฟในฮอลล์นะครับทุกคนครับจะได้เห็นพี่ๆ FC ทุกคน
ขอไฟสว่างๆนิดนึงนะครับผม
หลังจากเรา ครับ หลังจากเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะร่วมสนุกต่อกับบ้านสิงห์อีกสักนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณบ้านสิงห์ครับผม
ขอบคุณครับ
พี่นนท์ดลครับ
ครับ
ผมขออีกนิดนึงได้ไหม
อีกแล้วเหรอ
ทั้งหมด
ถ้าจะขายงานเอาเงิน100 บาทคืนมา
ใช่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  เดี๋ยว
ฝั่งซ้ายได้ยินชัดเจนไหมครับ ด้านหลังได้ยินชัดเจนไหมครับ ด้านขวาชัดเจนไหมครับ
หยุด
ด้านหน้าชัดเจนขอเสียงหน่อยครับ
หยุด ถ้าจะขายงานถอดเข็มขัดไหมพี่
พรุ่งนี้คอนเสิร์ตซอยตันนะครับ
อย่าเพิ่ง
อ่ะฮะ
เข็มขัดมาให้กูก่อน
บัตรราคา หน้างานมี walk in
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ599ครับ599 บาทนะครับอรรถรสเต็มรูปแบบสุ่มซอยตันไปเปล่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ขอเสียงคนที่จะไปงานซอยตันหน่อยเร็ว เดี๋ยว ผมเกรงใจจะโดนหัวศีรษะ
มึงไม่เห็นเบื้องกล้องหรือไงที่เขาแจกเสื้อแจกอะไรกันน่ะ
อันนี้มันเข็มขัดพี่
เอาลองดู
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ็ดเลนเฮ็ดเลนได้ซื้อ
ทำเล่นทำเล่นอย่าทำอย่างนั้น แล้วก็มีเสื้อซอยตันอีกนะ
อ่ะ ครับ เสือซอยตันอีก
มีเสื้อซอยตันขาย
มีครับ
ไม่ต้องซื้อครับขั้น
หน้างาน
เสือขั้น อ่ะอันนี้ครับ
อะไรเนี่ย
เป็นวันเกิดของนุกเองนุกอุดหนุนน้องๆซอยตันมา21ใบ
โอ้ย
วันเกิดตัวเอง21ก็เลยเอามาให้น้องๆแจกซื้อแจกข้างไหน
ฮะ
แบกซุ่มแจกปะ
จะไป21ป่ะ
อ่ะคนละ5ใบคนละ5ใบคนละ5ใบ
มา
แจกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีสุ่มแจกให้ทุกคนสุ่มแจกเลย
มีหมายเลขที่นั่งไหม
ครับมีครับ
อ๋อ เลือกเลขได้เลยป่ะ
เอาผมใบหนึ่ง
เดี๋ยวแล้ว
กูใส่เข็มขัดก่อน
มา
โอ้ขอซะ
พี่นุ๊กฮะ เรามีรันดิ้งไหมฮะ
เตะ ป๊อป เตะรอขายโรตีอยู่
ครับ ฮะ
ต่อคิวอยู่ เตะรอขายโรตีต่ออยู่เดี๋ยวต่อคิวซอยตัด
ผมรอร้องเพลงครับครูบามึงบ้าหรือเปล่า พรุ่งนี้นะครับฝากงานน้องๆนะครับส้มซอยตันนะครับพี่ๆทุกคนใครไม่ไปเสียใจมาก ใครไม่ไปก็แล้วแต่แต่ผมจะไปพรุ่งนี้ ไม่เจอผม
ไปให้กำลัง
เอาฝ่ามือมาตบหน้าผมได้เลย
ครับ
ฮะ
พี่มาให้กำลังใจพวกผมเหรอ
พี่ไปขายเนื้อแดดเดียว พรุ่งนี้ อ่ะให้น้องๆแจก
เชิญด้านล่างเลยครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวสอยตันลงไปแจก
เชิญได้เลยครับ เชิญเลยครับ
โดดไปเลยโดดไปเลย
ลงไปเลยขาว่าหักน้อง
รถเทียนรถเทียน
อย่าโกรธนะด้านหลังนะ
โอ้ ย
นะครับ ใครที่ได้ใบนี้คือเข้าฟรีใช่ไหมครับพี่
เข้าฟรีฮะ
เข้าฟรีเลย
หลับตาแจก
ไปเลยครับอยากให้ใครให้เลยฮะ เดินไปอีกเดินไปอีกหน่อย พูนข้างหลังคุณ
โอเค
ยังไม่อีก
และมีข่าวดีสำหรับคนที่ได้บัตรซอยตันไปนะฮะ ผมยังไม่จ่ายเงินโอนจ่ายเองด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
โอนจ่ายเอง
กี่บาทนะ
ยังไม่ได้จ่ายเงิน
กี่บาท
21 บาท ค่าเข้าบัตรละ 45,000
599 599ขอบคุณนะครับเจอกันสายตันนะ I love you
เจอกับพี่ด้วย
โอเค
ผมไปนะครับพี่พรุ่งนี้นะครับใครไปนะครับผมจะไปให้กำลังใจน้องๆอันนี้คือช่างภาพ เรื่องจริงผมไปขายของนะครับผม พรุ่งนี้เจอกันขอบคุณน้องซอยตัน
อ่ะส่งมอบความสุขต่อกับน้องเทศกุลต่อครับผมในช่วงแรกแล้วกันครับ